สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
วันนี้วันอาทิตย์ที่ ยี่สิบแปด แล้ว แต่ว่าผักเราหมดแล้ว เพราะฉะนั้นวันนี้ก็เลย
มาสรุปยอดของเดือน
สรุปบัญชีของเดือน
มกรา
มกราคมว่าเป็นยังไงบ้าง
มกรามีกี่วัน
สาม มกราก็สามสิบเอ็ดวันเนี่ย
จะหมดกี่โมง
ฮะ
จะหมดกี่โมง
หมดเลยกี่โมง
เดือนมกราคมจะหมดกี่โมง
หมดเที่ยงคืนสิ
มันยังไม่หมดสักทีมันนานมากเลยนะ
อ่ะ เดี๋ยวมาดูว่าบัญชีผักเราเป็นยังไงบ้าง จากคลิปที่แล้วได้ทำสรุปไปของสิ้นเดือนธันวา แล้วตอนนี้ก็คือทำบัญสรุปสิ้นเดือนมกราคมมาดูกันเลย ตั้งแต่เริ่มต้น เงินเริ่มต้นอะไร
เอา
<laughs> เริ่มเงินตั้งต้นก็คือเงินสดจากเดือนที่แล้วนะครับ จากเดือน
ธันวา
อ่าเงินยกเงินสดยกมายกยอดมาจากเดือนสิ้นเดือนธันวาก็คือ ห้าพันสี่ร้อยสี่สิบ นั่นคือเงินตั้งต้นของเดือนมกราคม ที่ก่อนเราจะขายผักสดกับ
อาหารแปรรูปที่เราแปรรูปจากสวนผักเราเอง
ใช่ เงินสด ห้าพันสี่ร้อยสี่สิบ เรามาดูมาดูยอดขายทั้งหมดของเดือนนี้ก่อน เดือนมกราว่าเท่าไหร่เนาะ อ่ะ บวกเลข
เอาอย่างนี้แล้วเหรอ
ใช่ อันนี้จะเป็นยอดขายแบบยอดรวมเนาะ ทั้งผักสดแล้วก็ไอ้ที่เป็นสลัดโลเป็นเมี่ยงปลาทูใช่ใช่
แปรรูปแปรรูป
อ่ะ หกพันสองร้อยสิบบาท บวก สี่พันหนึ่งร้อยห้าบาท
แท
อ่า เป็นเป็น
นหนึ่งหมื่นสามร้อยสิบห้าบาท
นะ อ่า อันนี้ยอดขาย
ว้า
ทั้ง
ว
ทั้งเดือนเลย คือยอดขายทั้งสามอย่างทั้งผักสด
เมี่ยงปลาทู
เมี่ยงปลาทู แล้วก็สลัดโลที่เราทำขาย
แล้วก็สลัดโล
หนึ่งหมื่นสามร้อยสิบห้าบาท ยอดเดือนนี้ครับ นี่คือยอดขาย แล้วมาดูยอดขายหักด้วยยอดซื้อ อ่า ลบ
หนึ่งหมื่นเท่าไหร่นะเมื่อกี้
หนึ่งหมื่นสามร้อยสิบห้า
ลบ
ยอดซื้อของเดือนนี้คือ ห้าพันเจ็ดร้อยเก้าสิบสาม บาท
เราซื้ออะไรเยอะแยะนี่เหลือสี่พันห้าร้อยยี่สิบสองบาท
อันนี้คือเงินสดเหลือนะครับ ของเดือนนี้คือเงินสดเหลือ ห้า สี่พันห้าร้อยยี่สิบสอง บาท เดี๋ยวไปดูว่าเรามีอุปกรณ์ได้มาบ้างหรือเปล่า ในยอดที่ซื้อไปนี้ เราก็จะมีอุปกรณ์เพิ่มมาก็คือ
สายยาง
สายยางซื้อสายยางกี่เมตร
ยี่สิบเมตร
ยี่สิบเมตรเลยเหรอ
ยี่สิบเมตร
ซื้อซื้อสายยางเพิ่มยี่สิบเมตร สายสายยางท่อน้ำเนี่ยนะเพิ่มยี่สิบเมตรห้าร้อยบาท ยอดสุทธิของเดือนนี้ก็คือ สี่พันห้าร้อยยี่สิบสองบาท
ห้าร้อยยี่สิบสองบาท
ถ้า
ให้
เนี่ยเทียบ
ถ้าเทียบกับเดือนที่แล้ว
เทียบกับเดือนที่แล้ว สามพันเก้าร้อยเก้าสิบ
ขึ้นมากี่บาท
อืม
ไม่ถึงพันหรอว่าไปเด้อเท่าไหร่นะ
หนึ่งสามพัน
สี่พันเท่าไหร่นะ
สี่พันห้าร้อยยี่สิบสองบาทเดือนนี้
สามพันเก้าร้อยเท่าไหร่นะ
เก้าร้อยเก้าสิบ อืมเดือนนี้
ห้าร้อยสามสิบสองบาท
เดือนนี้ได้ยอดเพิ่มมาห้าร้อยกว่าบาท
ห้าร้อยสามสิบสอง
อืม
แต่เดือนนี้เราไปขายน้อยกว่าเดือนที่แล้วไหม
แต่ว่า แต่ว่าเดือนนี้เราขายน้อยกว่าเดือนที่แล้ว
ใช่ไหม
เดือนนี้ทั้งการ โพสต์ขาย
อืม
สลัดโลผักสดอะไรเงี้ย
อืมเราก็ไม่ได้ค่อยขายเลยนะ
เอาไปส่งข้างนอกอ่ะไม่ไม่ค่อยได้ขายเลยเดือนนี้
ผักสดเราก็ไม่ได้ไปขาย
รู้สึกว่าจะ สักรอบสองรอบนี่แหละที่ทำสลัดโลออกขายนอกนั้นก็จะเป็น
ใช่ใช่ ขายผักสดขายตลาด
ขายที่ ขายตลาดจะมีตลาดนัดสามวัน
สี่
สี่วันเออตลาดมีวันอาทิตย์ตลาดนัดวันอาทิตย์สามวันแล้วก็ ตลาดนัดวันพฤหัสอีกหนึ่งวันเป็นสี่วัน
วันพฤหัสหนึ่งวัน
แล้วก็ตลาดเย็น อีก
สามวันได้ไหม
สามสี่วันประมาณนี้ เนี่ยเดือนนี้เราขายแค่นี้เลย ทั้งเดือนมกราคมแล้วก็
ได้มาห้าพันกว่าบาทเนาะ
ได้ตัง ยอดสุทธิมา สี่พันห้าร้อยยี่สิบสอง บาท มันคือเวลามันไม่ทันจริงๆขี้เกียจบ้างก็มี
<laughs>
ไม่เพาะ โดยเฉพาะคนเพาะผักขี้เกียจเพาะผัก ผัก
เราต้องช่วยกันเพาะมันไม่มีคนเพาะไม่มีคนขาย
พอ พอไปขายเยอะๆใช่ไหมเราเราไปขายเราไปขายไปขาย
อืม
ขายของกลับมาก็เหนื่อย
เหนื่อยไง
ไม่
ไม่เพาะไม่ไหวง่วง
อ่าเพราะไม่ไหวแล้ว
อย่างเมื่อคืนนะยังไงอะ
อะไร
หลับไม่รู้เรื่องเลย
อืม มันก็เวลาเราเพาะเราทำงานทำงานก็เหนื่อยไม่ได้ไปขายอีก
อืม
<coughs> ตอนนี้คือ <coughs> ถ้าเป็นงานเสริมก็ถือว่าเป็นงานเสริมที่โอเคอยู่ เนาะ
อืม
ถือว่าหาค่ากับข้าว
กินข้าวไปวัน
หา หาค่ากับข้าวไป
ๆแต่ละวันอะเนาะ
แต่ละวันวันละร้อยวันละร้อยเท่ากับว่าเราได้ค่ากับข้าววันละร้อย
หาหาเป็นค่ากับข้าว
แล้วก็ระหว่างเดือนเรามีเหตุการณ์ ที่ได้ใช้จ่ายไป
อะไร อ๋อ
<laughs> ทำหมันปังๆ <laughs> ได้ทำหมันปังๆ
อืม สามพันกว่า
สามพันกว่าบาทรวมค่าตรวจเลือดเนาะ
ใช่ยังไม่มีใครจ่ายให้มันเลย
ลูกหนี้ ลูกหนี้ยังยังเฉยเมยอยู่เลยครับ ไอ้ดำเป็นลูกหนี้สามพัน ยังไม่กระตือรือร้นอะไรสักอย่างเลย <laughs> ต้อง งานของดำดำยังไม่จบ จนกว่า
จนกว่า
จนกว่าจะมีผู้
จะได้เงินคืน
จนกว่าจะมีผู้ติดตาม หนึ่งพัน คน แล้วก็ ชั่วโมงการ รับชม สามพัน เอ้ย สี่พัน ชั่วโมงนะดำๆถึงจะหลุดหนี้
พูดกันคนละเรื่องแล้ว
<laughs> จากยอดสุทธิเดือนนี้ สี่พันห้าร้อยยี่สิบสอง บาท บวกเงินสดยกมาจากต้นเดือน ห้าพันสี่ร้อยสี่สิบ เงินสดเราจะมีทั้งหมด
เก้าพัน
เก้าพันเก้าร้อยหกสิบสอง บาทนะครับ
เย้
ตอนนี้บริษัทเรา
ขยายเติบโต
เติบโต <laughs> กิจการของเราเติบโตขึ้นมา
อืม
เก้าพันเก้าร้อยหกสิบสอง บาท ถือว่าเป็นการเติบโตที่ดีมาก แล้ว
ค่อยๆเติบโตค่อยๆเติบโต
แล้วเงินเก้าพันเก้าร้อยหกสิบสอง บาท เราจะเอาไปลงทุนในเดือนกุมภาพันธ์เพิ่มเติมทั้ง ปลูกดอกดาวเรือง
อืม เดือนกุมภาพันธ์นี้เราจะมีสวนดอกดาวเรืองที่เพิ่มเข้ามาอีกอย่าง
แล้วก็มีค่าใช้จ่ายล่วงหน้าที่ยังไม่ได้จ่าย ยังไม่ได้หัก ก็คือปลูกกล้วยน้ำว้า หนึ่งร้อยต้น
อืม
เป็นเงิน สองพันบาทอืม
สองพันบาท
ใช่ เดี๋ยวเอาไว้เป็นค่าใช้จ่ายเดือนหน้าแล้วกัน
เดือนหน้าอืม
ส่วนเดือนนี้ก็เงินสุทธิอยู่ที่ เก้าพันหกร้อย
เก้าพันเก้าร้อยหกสิบสองบาท
เออเก้าพันเก้าร้อยหกสิบสอง บาท นี่ครับ จะทำ อันนี้จะทำบัญชีไว้เลย ครับ เป็นบัญชี รายรับรายจ่ายทั้ง จะบันทึกไว้ทั้งหมดเลยว่าซื้ออะไรบ้าง วันนี้ขายได้เท่าไหร่ แล้วมีซื้ออะไรไปบ้าง มีเป็นอุปกรณ์เป็นวัสดุก็จะบันทึกไว้หมดเลย ยังไงก็ฝากติดตามช่อง สวนผักแฟมิลี่ของเราด้วยนะครับ ช่องเราเป็นช่องแบ่งปันว่าเราทำแบบไหน เราไปเราก็ไปเรียนรู้ใช่เราก็ไปเรียนรู้ไปศึกษามาจากเพื่อนๆทางโซเชียลเหมือนกัน
ลองผิดลองถูก
พอเราทำได้แล้วแล้วสิ่งไหนที่ทำแล้วออกมาดี เห็นผลเราก็อยากจะแบ่งปันว่า เออเราทำแบบนี้นะแบบนี้นะเราปลูกแบบนี้ เรา ขายแบบไหนเราเอาไปขายก็จะทำให้ดู ว่า กว่าไอ้ ผัก เพาะแบบไหนแบบไหน เราไม่ได้สอนนะครับเราแบ่งปันในสิ่งที่เราทำก็คือ ทุกอย่างที่เรา ถ่ายไว้ก็คือสิ่งที่เราทำทั้งหมด ส่วนเราจะมีโปรเจกต์ อีกหลายโปรเจกต์เกิดขึ้นแน่นอนครับ
เกิดขึ้นเรื่อยๆติดตาม
ยังไงก็ฝาก ติดตามรับชมช่อง สวนผักแฟมิลี่ <laughs> ถ้าชอบก็กดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องสวนผักแฟมิลี่ของเราไว้ด้วยนะครับ คลิปนี้ก็สวัสดีนะครับ
ค่ะบ๊ายบายตาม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 